ไม่ทันไร อี พี สองก็มาแล้ว ในคลิปนี้ผมจะได้ออกตามหาพลังจะควบคู่กับ Stand ของผม มันจะดีหรือว่าโหดไหม ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป แป๊บเดียวอย่าเพิ่งรีบไปไหนผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าตัวคลิปนี้นะ ความจริงนะครับผมมันมีคนที่ผมเขาเรียกว่าไง เอ่อเขาคอมเมนต์มาว่านะครับในคลิปที่ผมเปิดเมนต์ได้แบบงงๆนะครับเขาบอกว่านะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมหรือว่าคลิป อี พี หนึ่งนะครับผมเล่นแบบ stupid ยังไงเขาไม่ได้ด่าผมเลยครับแต่เขาบอกให้ผมไปหาข้อมูลนะครับถ้าไม่หาข้อมูลแล้วก็มันจะเล่นยากผมก็เชื่อนะผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเอาว่าครับรายละเอียดก็เดี๋ยวเนื้อหาคลิปอีกทีโอเคไปไปดูคลิปได้เลยไปไปไป เปิดมาเลยครับไม่มีอะไรมากครับตอนนี้คือแบบคิดถึงสุดๆก็เลยอยากไปตบกอบลินสักนิดสักหน่อย แต่ผมลืมบอกผมได้พลังใหม่มามันเรียกว่าเป็นพลังคู่ๆกับ Stand ผมนั่นแหละแต่แค่มันเป็นพลังโซ่ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วมันโคตรกากคือเรียกว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยดีกว่านะเอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวจุดเอ่อจุดเกิดของมันนี่เดี๋ยวผมจะบอกแล้วจ้ะผมตบไอ้กอบลินพวกเวรนี่เสร็จก่อนแล้วกันนะ พอตบตีเสร็จผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าผมต้องพาไปผมต้องไม่ใช่พาไปสิผมต้องไปดู เอ่อจุดที่มัน spawn ของเจ้าตัวพลังโซ่ แต่ครับในคลิปผมลืมพาไปนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีก็แล้วกันนะในช่วงหลังคลิปอะ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าตอนนี้ผมวิ่งไปทำไมล่ะเอ่อตอนนี้คือผมจะลองไปหาพลังลมนะคือมันไม่ได้เกิดหน้า winter มันไม่ได้เกิด winter หรอกนะคือผมลืมไปเพราะผมก็ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อฤดูกาลในการหาพวกพลังอยู่นะตอนนั้น แล้วก็ถามว่าทำไมผมถึงต้องมาหา magic ล่ะครับอ่าคือก็นั่นแหละครับผมไปดูจากใน YouTube เห็นเขาบอกว่าให้เอา magic ก่อนเพราะมันจะฟาร์มเลเวลได้ง่ายที่สุดอ่าด้วยความที่เชื่อคนง่ายครับผมก็เลยออกตามหา magic แล้วก็ได้ magic โซ่มา ซึ่งมันโคตรจะไก่ โอ้ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรออันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะเอ่อลงไปมีอะไรไหมอ่าแต่สุดท้ายก็ใช่ครับมันเจอประตูอะไรสักอย่างตอนแรกคิดว่าประตูบอสนะพอวิ่งใส่เข้าไปแล้วก็เพิ่งเหลือบไปเห็นป้าย coming soon ก็คือเดี๋ยวมันจะมาในอัปเดตหน้า จนสุดท้ายยอมแพ้มาดูคลิปเขาเอ่อสอนพาไปหา magic ดีกว่านะแทนที่ตัวเองจะวิ่งหาเองไม่ฉลาดอีกแล้วคลิปนี้ จนสุดท้ายก็ไปเจอกับ magic สายฟ้าซึ่งมันก็แบบชื่อแบบเท่ดีอะสำหรับผมนะเอาเราชอบผมเป็นคนที่ชอบธาตุสายฟ้าแล้วก็มันดูเท่ดีเลยเนาะตามคอนเซปต์ของผมครับผมก็ต้องหามาให้ได้ภายในคลิปนี้ จนสุดท้ายปฏิบัติการหา magic ก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งอ่าผมไม่แน่ใจแล้วว่ามัน lag ไหมนะแต่คือผมรู้สึกว่าแบบคลิปตอนที่ผมมาตัดต่อที่มันค่อนข้าง lag นะเอ่อเอ่อ โอ บี เอส โอ บี เอส เน่าแน่เลยดูทรงละ โดยการที่จะไปหา magic มันก็ต้องเข้าถ้ำครับแต่ด้วยความที่ผมฉลาดน้อยกว่าผมจะเจอถ้ำก็ นานพอสมควรเลยแหละอันนี้คือผมตัดมาตอนที่ผมเจอถ้ำแล้วนะ แต่ตัดมาระหว่างที่ผมวิ่งหาผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากเปลี่ยนจากไอโซ่แค่ต้องการเปลี่ยนจากโซ่ก็พอแล้วคือเป็นอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ ซึ่งก็ครับตอนนั้นผมก็ได้ไปเลือกพอเห็นอ่า ใช่ครับมันมีเป็นตัว เป็น magic น้ำกับ magic น้ำแข็งซึ่งมันเกิดจุดเดียวกันแล้วมันต้องเข้าไปในน้ำตกแน่นอนครับการหาน้ำตกครับ ที่แล้วที่เล่าก็ยังไม่เจอเหมือนเดิมครับผม จนสุดท้ายครับ โอ บี เอส พาผมซวยครับ คือตอนที่ผมเล่นมันไม่ได้ lag อะไรนะครับ แต่ในวิดีโอมัน lag เฉยเลย คือเรียกว่าผมตัดมาไกลมากนะครับ จนมันเปลี่ยนฤดูกาลแล้วครับ คือเรียกว่าวิดีโอมัน lag แบบ lag สุดๆเลยครับ แบบ lag แบบ lag มากๆเลยดูทรงแล้วผมควรกลับไปแอปโปรแกรมเดิมฮะ จงแน่นอนครับ พอฝนตกสายฟ้ามันก็เกิดด้วยครับ ด้วยการนะครับ ผมรีบปีนแล้วรีบไต่หาสายฟ้าทันทีเลยครับ ไต่ไปไต่มา ไต่มั่วไต่มา แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เจอ ผมไม่ได้เจอ magic เลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าผมเจอปัญหานอกจากการขี้ไม่ออกอีกก็คือ ไอ โอ บี เอส หัวควยนี้มัน lag เฉยเลย คือตอนที่ผมเล่นมันไม่ lag นะ แต่คือแบบมันโคตรกระตุก ใช่ครับ ตามภาพครับ ผมเจอ lightning แล้ว แล้วคือดูจากหลอดเลือดผมก็น่าจะรู้ ที่ผมบอกผมเจออะไรเหรอ ใช่ครับ ผมไม่ได้เจอสายฟ้าหรอกครับ ผมเจอบอสครับ แล้วบอสมันก็ตบผมยับเลยแต่โชคดีที่ผมหนีไม่ได้ แล้วก็มาเจอสายฟ้า แล้วก็ทำการใช้แทนโซ่ทันทีเลยครับ เอลีรอช้า ส่วนรีวิวก็ไม่มีอะไรมากครับ เวลากด Q พุ่งไปข้างหน้ามันจะเป็นการแบบว้าเป็นแบบสายฟ้าครับ ซึ่งก็ <laughs> แน่นอนครับตามภาพ ไอโปรแกรมอัดเวนี่มันก็ยัง lag เหมือนเดิมอีก รำคาญจริงเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู skill แรกที่ผมใช้ได้นะครับตอนนี้ อืมแต่ยังไม่รีวิวหรอกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพามาจุดเกิดตัวคือนะเมจิกโซ่นะครับ ก็อยู่บนยอดแบบยอดของไอตึกเมื่อกี้ของผมเลยนะครับ ที่เรามาสำรวจในเมืองเมื่อ part ก่อนนะครับ ก็ตามภาพครับ skill แรกมันก็คือพันปักษานั่นแหละครับ <laughs> ผมก็งงเลยมันคือพันปักษาเหรอ เออ เออ มันก็เป็นสายฟ้านะ เออ ก็ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ใช่ครับตามภาพ ผมเกือบตุยเพราะไอ้พวกเวรนี้ครับ แน่นอนครับ ตามสไตล์คนหล่อครับ ผมวิ่งหนีครับ รออะไรล่ะครับ ผมรีบเก็บ stand แล้ววิ่งทันทีเลยครับ แล้วก็บางคนอาจจะสังเกตเห็นครับว่าผมเอาของที่ผมเปิดจากกล่องได้ระหว่างทางที่ผมไม่ได้เล่านะครับผม ผมเอามาขายเอามา sell นะครับผมที่ shop แล้วผมก็มาซื้อชุดเกราะด้วยนะครับ ส่วนตัวชุดเกราะ steel นะหรือว่าชุดเกราะเหล็กนะครับ ชุดเกราะเงินผมนะครับผม ก็อย่างผมเจอในกล่องนะก็เลยได้มานะครับ ส่วนนะครับผมตัวผมก็คิดว่า stamina เจ็ดสิบสามารถใช้ซาวารุโดได้แต่ไม่ใช่ครับ มันต้องใช้ mana เจ็ดสิบครับถึงจะใช้ได้ ซึ่งผมมีความหวังว่าแค่ skill บาริหรือว่า skill โอล่านั่นแหละบูด้าโอล่าอะไรก็ช่างมันเถอะเออนั่นแหละ ซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อย stamina นะครับ หลังจากนั้นผมก็ตบตีกับกอบลินนะครับ จนเลเวลหกได้นะครับ อ่าเรียบร้อย โอเคครับ ต่อไปนะครับผม ผมรีบวิ่งเข้าไปในเมืองเลยครับ ก็ใช่ครับ ผมก็เริ่มเบื่อการฟาร์มแล้วก็เลือดผมจะหมดแล้ว ผมก็เลยวิ่งสำรวจในเมืองนะครับผม แล้วก็เข้า blacksmith ไปหาของซื้อดูนะครับ แต่ก็ยังซื้ออะไรไม่ได้นะครับ และนั่นจะเป็นเกือบทั้งหมดในเอ่อกากไปเทพใน part นี้นะครับ ใน อี พี ที่สองนะครับ ก็ช่วงตอนที่มัน lag นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังสั้นๆก็คือผมไปเปิดกล่องแล้วผมได้ชุดเกราะเหล็กกับดาบใหม่มานะครับก็เป็นดาบที่พัฒนาไปจากดาบ iron ของผมนะครับ ซึ่งราคามันถ้าเอาไปขายก็ได้ตั้งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ผมเอามาใช้นะครับผม ก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะเปลี่ยนโปรแกรมอัดแล้วนะครับ ส่วน part หน้าน่าจะไม่เกิดแบบนี้ครับเอาว่านะครับผมสำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์กันให้ด้วยหน่อยก็แล้วกันนะครับผม part นี้ขอแค่ห้าไลค์เหมือนเดิมครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ bye